จิ้งเหลน
ยังไง
สองหาง
เออ
เออผมไม่เคยเห็นนะแต่ที่บ้านนี้บอกตื่นเต้นมากเพราะว่าน่าจะมาให้โชคครับแล้วมันมาบ่อยมากมาบ้านหลังเนี้ยนี่ฮะคุณผู้ชมครับเป็นจิ้งเหลนสองหางมันเข้ามาวิ่งเล่นในบ้านของคุณลุงชัยเดชต่อมมโนวงศ์ครับเนี่ยเห็นไหมมันมีสองหางจริงด้วยอยู่ที่บ้านห้วยเนียมตำบลดอนเปาอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
สร้างความตื่นตกใจแล้วก็เจ้าของบ้านเขาบอกประหลาดใจมากนะคนในบ้านเจอปุ๊บเนี่ยเขารีบหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้เลยคุณลุงชัยเดชบอกอย่างนี้เจ้าจิ้งเหลนตัวเนี้ยมันมาบ่อยแล้วผมเพิ่งผมเคยเห็นบ่อยหลายครั้งแล้วบางทีไปวิ่งเล่นสวนลำไยแกก็ปล่อยมันอย่างนั้นให้มันอยู่ตามธรรมชาติไปเชื่อว่ามาให้โชคครับนี่เจ้าจิ้งเหลนตัวนี้นะหลายคนเห็นเห็นคลิปนี้บอกขอลองสลากกินแบ่งงวดนี้หน่อยได้ไหม
อืม
นะจะเอาบ้านเลขที่ของคุณลุงเนี่ยไปซื้อหวยซะหน่อยอาจจะมีโชคร่วมกันก็ได้ตามข่าวนี้บ้านเลขที่คุณลุงคือ
ค่ะ
สิบแปดทับหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
อืม
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม